สวัสดีครับ ผมกี KRC ครับ หลังจากที่ DJI ได้เปิดตัวโดรนเกษตรรุ่นใหม่ล่าสุด วันนี้นะครับ เราก็จะมาแฉโดยละเอียดนะครับว่าโดรนรุ่นใหม่รุ่นนี้มีอะไรดี เรามาพบกับเขาเลยครับ DJI AGRAS T20 Pro ครับผม DJI T20P นะครับออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับโดยมีแขนเหลือแค่ 4 แขนนะครับแล้วก็ 4 มอเตอร์ 4 ใบพัดนะครับเดี๋ยวจะพามาดูว่า 4 มอเตอร์ 4 ใบพัดมันจะแตกต่างจาก T20 เดิมและ T30 ขนาดไหนมาดูกันเลยครับเริ่มต้นนะครับจากมอเตอร์เลยครับส่วนที่เป็นส่วนที่สำคัญในการขับเคลื่อนตัวโดรนนะครับ มอเตอร์ของ DJI T20P นะครับมาในขนาด 10033/48 kV นะครับหมายความว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวมอเตอร์เนี่ยนะครับมีค่า 100 นะครับเท่ากับ 100มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ 33 คือความหนาตรงนี้นะครับ33มิลลิเมตรนะครับส่วน kV ตรงนี้นะครับก็คือรอบนะครับรอบต่ำนะครับ48 kV ทำไมรอบต่ำเรามาเทียบกันครับนี่คือมอเตอร์ของ T20 ครับ นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง 100 นะครับบางกว่า นะครับบางกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ kV สูงนะครับก็คือรอบจัดนะครับส่วนของ T30 นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง 100 นะครับ ความหนานะครับ18 นะครับแล้วก็ 77 kV นะครับ เลขตรงนี้บอกอะไรเรานะครับบอกเลยนะครับว่ารอบต่ำแต่ใบของเขาใหญ่และยาวนะครับใหญ่และยาวนี่มาดูนี่นะครับความยาวเนี่ย เกือบเท่าแขนเลยนะครับนี่เกือบเท่าแขนเลยนะครับเราลองมาเทียบกับ T20 และ T30 ดูนะครับอันนี้เป็นใบพัดของ T20 นะครับกระจิตริดมากนะครับแต่เขามี 6 แขนนะครับอันนี้เป็นใบพัดของ T30 ครับเล็กกว่านะครับแล้วมี 6 แขนนะครับเดี๋ยวมาลองเปรียบเทียบความยาวดูนะครับอันนี้คือ นะครับ T20P T30 และ T20 ครับใบใหญ่นะครับมอเตอร์รอบต่ำแรงยกสูงนะครับ ใบเล็กนะครับมอเตอร์รอบสูงแรงยกก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับนี่คือความแตกต่างนะครับด้วยความที่ใบของเขาใหญ่และยาวนะครับแล้วก็มอเตอร์รอบต่ำนะครับทำให้ การบินเนี่ยนะครับเงียบครับเงียบลงนะครับค่อนข้างเยอะนิ่มนวลนะครับการควบคุมง่ายนะครับด้วยความที่มอเตอร์เขารอบต่ำนะครับแต่ใบเขาใหญ่และยาวเนี่ยก็ยิ่งทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นครับต่อไปครับพิกัดนะครับของตัว DJI T20 Pro นะครับก็คือ 20 ลิตรนะครับถังบรรจุน้ำยา 20 ลิตรนะครับพร้อมระบบชั่งน้ำหนักนะครับภายในตัวถังนะครับละเอียดถึงระดับมิลลิลิตรกันเลยทีเดียวนะครับและสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับในโดรนเกษตร DJI ก็คือความสามารถในการหว่านปุ๋ยเม็ดนะครับแล้วก็หว่านเมล็ดพันธุ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ T20P ก็เช่นเดียวกันครับเขาก็มีชุดหว่านปุ๋ยประสิทธิภาพสูงเป็นออปชั่นเสริมครับผมนี่คือชุดหว่านปุ๋ยนะครับของ T20P นะครับเห็นได้ชัดๆเลยนะครับ ช่องใส่ปุ๋ยที่มีขนาดใหญ่มาก สะดวกมากนะครับเวลากรอกปุ๋ยเข้าไปหรือกรอกเมล็ดพันธุ์เข้าไปในถังนะครับมาพร้อมกับนะครับรูนะครับพร้อมฝาปิดที่จะอำนวยความสะดวกให้เอาปุ๋ยหรือเมล็ดพันธุ์ออกจากถังโดยที่ไม่ต้องถอดชุดหว่านนะครับต่อไปนะครับชุดหว่านนะครับด้านล่างที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับมาพร้อมกับตัวกันกระเด็นนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือชุดหว่านนี้สามารถถอดทำความสะอาดได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยครับขนาดของถังหว่าน T20P นะครับมีความจุนะครับ35 ลิตรนะครับหรือสามารถใส่ปุ๋ยสูงสุด 25 กิโลกรัมครับและก็เช่นเดียวกันนะครับถังหว่านปุ๋ยของ DJI T20P นะครับมาพร้อมกับระบบวัดน้ำหนักนะครับของปุ๋ยที่อยู่ในถังนะครับสามารถกำหนดค่าการหว่านปุ๋ยได้อย่างแม่นยำระดับมิลลิกรัมเลยครับโดรนเกษตร DJI T20P นะครับถือว่าเป็นโดรนเกษตรที่มีความปลอดภัยมากที่สุดในโลกเพราะว่าโดรน DJI T20P นะครับมาพร้อมกับระบบเรดาร์กันชนรอบทิศทาง 360 องศา เนื่องจากเขามีโมดูลเรดาร์กันชนแบบใหม่ DJI Active Phased Array Radar พร้อม Binocular Vision ที่สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางได้ไกลถึง 50 เมตร และสามารถตรวจจับสายไฟขนาดเล็กที่ระยะ 20 เมตรอีกด้วยครับ อันนี้คือ Binocular นะครับหรือกล้องกันชนด้านหน้าแบบคู่นะครับเรดาร์กันชน Phased Array นะครับตรงนี้เรดาร์กันชน Phased Array แล้วก็เรดาร์กันชน 360 องศารอบทิศทาง และยังมีเรดาร์กันชนด้านหลังอีกด้วยนะครับ และต่อไปครับเรามาดูหัวพ่นแบบใหม่ของ DJI T20P กันครับ หัวพ่นของ DJI T20P นะครับเป็นหัวพ่นระบบใหม่ล่าสุดนะครับก็คือหัวพ่นระบบเจ็ตนะครับโดยใช้แรงเหวี่ยงหนีศูนย์นะครับในการกระจายน้ำนะครับสามารถทำละอองได้ ละเอียดมากนะครับหัวพ่นนี้นะครับสามารถสร้างอัตราการไหลได้สูงสุดถึง 12 ลิตรต่อนาทีนะครับแล้วก็มีละอองกว้างถึง 7 เมตรเลยทีเดียวครับ กล้องมองภาพรุ่นใหม่ของ T20P นะครับเป็นกล้องความละเอียดสูงระดับ Ultra HD นะครับสามารถก้มเงยได้ด้วยการควบคุมที่รีโมทนะครับกล้องมองภาพแบบใหม่นะครับ ไม่ได้มีแค่เอาไว้ดูภาพด้านหน้า กล้องตัวนี้นะครับยังสามารถใช้เป็นกล้องสำหรับถ่ายพื้นที่ทำแผนที่แบบเรียลไทม์ได้อีกด้วยครับ โดยที่เราสามารถที่จะทำแผนที่แบบเรียลไทม์ได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับ แบตเตอรี่ 1 ก้อนสามารถทำแผนที่ได้สูงสุดถึง 250 ไร่ครับ ต่อไปนะครับเรามาดูรีโมทรุ่นใหม่ของ DJI T20P กันครับ รีโมทคอนโทรลรุ่นใหม่ของ DJI T20P นะครับ มีหน้าจอใหญ่มากนะครับ ขนาด 7 นิ้วนะครับ ความสว่างสูงสามารถสู้แสงตอนกลางวันได้อย่างสบายนะครับ หน่วยประมวลผลภายในมีมากถึง 8 core สามารถที่จะคำนวณเส้นทางการบินได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ แอปใหม่ ภาษาไทย เสียงไทย ใช้งานง่าย วางแผนการบินได้ง่ายและเป็นอิสระมากขึ้น โปรแกรมเวอร์ชันใหม่จะปรับเส้นทางการบินโดยอัตโนมัติ ให้สามารถฉีดพ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนั้นนะครับด้านหน้านะครับยังมีไฟสปอตไลท์ LED ขนาดใหญ่จำนวน 4 ดวงนะครับ สว่างมากครับ การทำการบินนะครับของ DJI T20P นะครับเป็นการบินไปด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีการถอยหลังนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการบินไปด้านหน้าอย่างเดียวเนี่ยจะทำให้ละอองนะครับไม่เปื้อนตัวลำเลยนะครับ เส้นทางการบินฉีดพ่นแบบใหม่นะครับ ไม่ว่าน้ำจะหมดใกล้หรือไกลนะครับ เวลาเราเปลี่ยนแบตแล้วเติมยาใหม่แล้วนะครับ เวลาเราสั่งให้เขาทำงานต่อเนี่ยเขาจะไปในจุดเส้นทางที่ใกล้ที่สุดครับ เพื่อเป็นการไม่สิ้นเปลืองพลังงานโดยใช้เหตุครับ ระบบ RTK GNSS นะครับ มีแบตเตอรี่สำรองภายในทำให้เวลาเราปิดตัวโดรนเปลี่ยนแบตนะครับตำแหน่งของ GPS จะไม่ขาดหาย และไม่ต้องเสียเวลาในการมาจับ GPS ใหม่ทำให้ไม่เกิดความคลาดเคลื่อนในการทำงานต่อไปครับ ตัวลำและส่วนประกอบต่างๆของ DJI T20P นะครับ ป้องกันน้ำระดับ IPX6K ป้องกันการกัดกร่อนจากสารเคมีได้ดีขึ้น ป้องกันแรงดันน้ำได้ แบตเตอรี่ของ DJI T20P นะครับ รุ่นใหม่ขนาดเล็กกว่าเดิม น้ำหนักเบากว่าเดิม แต่สามารถทำงานได้ดีเท่าเดิมนะครับ โดยที่แบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับมีแรงดันไฟอยู่ที่ 52.22 โวลต์ และมีความจุอยู่ที่ 13,000 มิลลิแอมป์ครับ สุดท้ายนะครับ เรามาดูกันเรื่องของระบบการชาร์จแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญในการทำงานนะครับ โดยที่แบตเตอรี่ของ DJI T20P เนี่ยสามารถชาร์จกับระบบของ DJI T30 เดิมได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องชาร์จไฟบ้าน 7,000 วัตต์ หรือเครื่องปั่นไฟ D9000i ก็สามารถใช้ได้นะครับ ส่วนเครื่องชาร์จแบตเตอรี่และเครื่องปั่นไฟของ DJI T20P ก็คือเครื่องปั่นไฟ D6000i ตัวนี้ครับ เครื่องปั่นไฟ D6000i ของ DJI T20P นะครับ ใช้งานง่าย สามารถชาร์จได้ครั้งละ 1 ก้อนนะครับ โดยที่เครื่องปั่นไฟตัวนี้นะครับใช้น้ำมันเบนซิน 9195 นะครับ ประหยัดพลังงานสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้เครื่องปั่นไฟ D6000i เสียบไฟบ้าน DJI ก็ทำมาให้ใช้ได้นะครับ โดยที่เราสามารถถอดวงจรชาร์จแบตเตอรี่ออกจากเครื่องปั่นไฟได้ และนำไปเสียบไฟบ้านได้ โดยที่นะครับถ้าเราต้องการที่จะนำวงจรชาร์จนะครับของเครื่องปั่นไฟ D6000i ออกมาเสียบไฟบ้านเนี่ยเราจะต้องเพิ่มอุปกรณ์อีก1ตัวนะครับก็คือ AC module ตัวนี้ครับ AC module ตัวนี้นะครับจะทำให้เราสามารถที่จะ นำปลั๊กไฟ 220 โวลต์นะครับเข้าไปเสียบกับเครื่องชาร์จที่เราถอดออกมาได้ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับโดรนเกษตร DJI ไม่ว่าจะเป็น DJI T10 T20P T30 แม้แต่โดรนเกษตรที่สามารถฉีดพ่นพืชสวน ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะครับมังคุด หรือพืชอื่นๆนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดนะครับใส่แอดข้างหน้า KRCSHOP โทร 0806026092 หรือสามารถทัก Facebook ของเราได้ที่ Facebook Page KRCSHOP ผมกิ KRC ขอบคุณและสวัสดีครับ